สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sumi Japan วันนี้นะคะนิดก็จะมา <laughs> เปิดกระเป๋า Emergency Bag ของนิดเอง กระเป๋าใบนี้ <laughs> เพราะว่าเมื่อ หลายสองอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีข่าวอะไรภูเขาไฟระเบิดใต้น้ำข่าวแผ่นดินไหวอย่างเงี้ย แล้วตัวนิดอ่ะก็คือซื้อกระเป๋าใบเนี้ยมานานแล้วจำได้ว่าตอนนั้นที่ซื้ออ่ะใช้เวลาประมาณ3เดือนรอกว่ากระเป๋าจะมาเหมือนกันเพราะว่าคิดว่าคนน่าจะสั่งเยอะอะค่ะ แล้ว นิดก็ไม่ได้เช็คเลยว่าในเนี้ยมีอะไรบ้างหลังจากนั้นก็คือลืมไปแล้วว่ามีอะไรบ้างมันอาจจะมีของหมดอายุอยู่ในนี้ก็ได้ก็เลยจะเช็คแล้วก็เปิดให้ทุกคนดูไปด้วยกันพร้อมๆกันเลย งั้นเรามาเปิดกระเป๋ากันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นก็บอกก่อนว่าราคาเท่าไหร่เนาะเซตนี้นะคะราคา 13,750 เยนค่ะสำหรับ1คนนะคะ เป็นกระเป๋า Emergency Kit สำหรับ1คนกระเป๋าตัวนี้ค่ะมันมีความพิเศษตรงที่มันจะมี เนี่ยค่ะเป็นเหมือน ที่ ลากอะค่ะเอาไว้ ลากกระเป๋า เวลารู้สึกว่ามันหนักเงี้ยเราก็คือเป็นเป้ก็เอาขึ้นหลังทั้งอย่างเงี้ยได้เลยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะมันเอาไว้สำหรับ ใส่ แท้งน้ำอะค่ะ ก็คือเอากระเป๋าเนี่ยออก เอากระเป๋าเนี่ยออก มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะแบบมีฐาน แล้วก็มีล้อ กระเป๋าตัวนี้ก็คือถอดออกได้ นะคะ พอถอดออกปุ๊บอะ ก็เอาแท้งน้ำอะค่ะใส่ตรงนี้แล้วเวลาเราไปเอาน้ำอย่างเงี้ยก็สามารถเอาขึ้นใส่บนตัวลากนี้ก็ได้แล้วก็ลากน้ำไปที่ที่เราต้องการ นี่จะแกะมันออกมาเลยดีกว่าเพราะมันเกะกะ นะคะมันก็จะมี เนี่ยที่ล็อก ให้เรียบร้อยทั้งสองข้างคือถอด ออกก็ง่ายอะค่ะเนี่ย ก็ดึงออก มันก็จะเป็นเนี่ย เป็นที่ลากแบบนี้แล้วก็พับได้เหมือนกัน จะได้ไม่เกะกะเนี่ย คนญี่ปุ่นเขาออกแบบดีเนาะเนี่ยดูดิ มาดูกระเป๋านะคะข้างในมีอะไรบ้าง เปิดดูกระเป๋านะคะนี่จะพูดถึงอาหารก่อนแล้วกัน อันนี้เป็น กิวด้งนะคะกิวด้งแบบกระป๋อง ส่วนอายุอะค่ะตัวนี้ก็คือได้รับมานานแล้ว สว่างเกินไม่เห็นแต่หมดอายุวันที่ 2023 เดือนมีนาค่ะ เป็นกิวดงข้าวหน้าเนื้อแบบกระป๋อง ถัดมานะคะ อันนี้นิดชอบมาก มันเป็นเหมือนกับข้าวอะค่ะ เหมือนกับโจ๊กอะข้าวที่แบบบดจนเละแล้วเป็นโจ๊กอย่างเงี้ย แล้วเทออกมาก็กินได้เลย แต่หรือว่าจะเอาไปอุ่นไมโครเวฟก็กินได้เหมือนกันเงี้ยแต่ว่ามันกินได้ แบบนั้นเลยค่ะ แล้วอร่อย จริงๆมัน <laughs> เป็นอาหารคนแก่นะ <laughs> แต่ว่ามันอร่อย อันนี้ก็เลยซื้อมาแล้วเอามาไว้ในกระเป๋าฉุกเฉินของนิด ถัดมาค่ะ ก็ขนมปัง ขนมปังเนี้ยหมดอายุไปแล้ว คงต้องเอาทิ้งอะ ขนมปังเนี้ยค่ะ มันเป็นขนมปัง คือเหมือนกับ อายุมันจะนานมากอะค่ะ อายุ5ปีเลยนะคะ อันนี้ได้รับจากบริษัทมา แล้วก็คือไม่ได้กินไม่ได้ใช้อะไรเลย มันก็เลยอยู่ในนี้ค่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะ เป็น ปลาซาบะ กระป๋อง ตรงเนี้ยค่ะ ที่แกะมันจะเป็นเหมือนกับไม่ มันไม่ได้เป็น เหล็กอะค่ะ มันเป็นคล้ายๆกับฟอยล์อ่อนๆอะ แกะอย่างเงี้ย แล้วข้างในอะมันก็ไม่คมด้วย ก็ถือว่าเป็นแพ็กเกจที่ปลอดภัย <laughs> อันนี้นะคะ เป็นข้าวค่ะ เป็นข้าวที่ เราใส่น้ำร้อน หรือว่าน้ำเย็นอะเข้าไปอะแล้วปิดซองทิ้งไว้อะสักพักก็ได้กินเลย ถ้าใส่น้ำร้อนอะจะต้องรอ15นาที แต่ถ้าใส่น้ำเย็นธรรมดาค่ะ ต้องรอ1ชั่วโมงค่ะ อันนี้ก็เป็นโอนิกิรินะคะ 2รส รส ปลากับรสคอม รส เหมือนกับมีผสมพวกคอนยักคุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นิดยังไม่เคยกินเหมือนกัน เหมือนกับว่า แค่ ใส่น้ำเข้าไปอย่างเงี้ย เหมือนกัน ใส่น้ำแล้วก็ ถ้าเป็นน้ำร้อนอะเหมือนกับเมื่อกี้เลยรอ15นาที ถ้าเป็นน้ำเย็นหน่อยอะก็ต้องรอ1ชั่วโมง แล้วเขาก็บอกว่ามันจะออกมาเป็นโอนิกิริเป็นก้อนสามเหลี่ยมเงี้ยเลยค่ะ ถ้าเท่าที่จับดูอะแพ็กเกจมันก็ เหมือนอย่างนั้นจริงๆเนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยเห็นไหม เป็นแบบนี้เลย แล้วก็มีถุงมือค่ะ ถุงมือทำงาน ตรงนี้ก็จะมีปุ่มๆเอาไว้จับของไม่ให้ลื่น อันนี้ก็คือเป็น ของชิ้นที่ปังปุริเย่มากนะคะ เป็น Multi Rescue Light นะคะ เป็นวิทยุแล้วก็เป็นไฟฉายได้ด้วยเนาะ เนี่ยก็มีวิทก็คือชาร์จได้ทั้งแบบใช้ USB ใช้ไดนาโม แล้วก็โซลาร์เซลล์หรือว่าใช้ถ่านก็ได้ค่ะ ในนี้ก็จะมีแบบนี่ไงเขาบอกมีไฟ มีวิทยุ FM AM ส่งสัญญาณ SOS นะคะ แล้วก็ มีเนี่ย mobile battery แล้วเสร็จแล้วก็คือชาร์จแบตเตอรี่มือถือได้เหมือนกัน แล้วก็กันน้ำด้วยค่ะ คุณสมบัติแบบครบถ้วนมากอะ เป็นของชิ้นหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน อันนี้นะคะคือผ้าค่ะ ผ้าสามเหลี่ยม เอาไว้เหมือนกับสมมติว่าเวลาเรามีคนกระดูกหักหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็จะเป็นแบบผ้าที่เอาไว้ใช้ปฐมพยาบาลได้ แล้วก็มีน้ำนะคะ น้ำในเนี้ย3 ขวด ที่ปังที่สุดดูเลข 7 ปี คือน้ำเนี่ยอยู่ได้7 ปี นานมากเนี่ย เขาให้มา3 ขวด อีกขวดหนึ่งอยู่ไหนอะ นี่ไง นี่ไงน้ำ อีกขวดหนึ่ง อันนี้ค่ะเป็น แท้งน้ำนะคะ แท้งน้ำแบบพลาสติก ก็คือเราอะเอาน้ำใส่ข้างบน แล้วเสร็จแล้วมันก็จะมีอะ ที่วาล์วให้เอาไว้เติมน้ำ สามารถเอาไปตั้งที่ไหนก็ได้อย่างเงี้ย แล้วก็ทำเป็นเหมือนกับก๊อกน้ำ เติมน้ำกินได้เลย อย่างเมื่อกี้ที่บอกก็คือเอาตัวเนี้ยไปวางบนไอ้ตัวที่ล่างอะค่ะ แล้วก็ขนน้ำมาจากแหล่งน้ำ มีผ้าปิดปากเนาะอันนี้ <laughs> คือปัจจุบันกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนใช้เป็นเรื่องปกติ แล้วอันนี้นะคะ Blue Sheet Blue Sheet ก็อเนกประสงค์เลย เอาไปปูนอนที่ไหนก็ได้ตรงแบบที่มันสกปรกหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามี น้ำหรือว่าอะไร เราก็สามารถเอาไปปูนอนที่ไหนก็ได้เลย เขาก็แถมมาให้ด้วย อันนี้นะคะเป็น คุกกี้นะคะรสกะทิ เนี่ย แล้วอายุก็คือ7 ปี ทั้งถุงนี้มี3 ชิ้น แล้วก็ให้พลังงานทั้งหมด 300 กว่าแคลอรี่นะคะ เหมือนกับเป็น energy bar ค่ะ อันนี้ก็เป็นไฟ แท่งไฟเรืองแสงเนาะ เอาไว้หักแล้วก็เขาหักแล้วก็เอา ให้มันมีแสงสว่างตอนกลางคืนเนี่ยค่ะ ถัดมานะคะ อันนี้เป็นเหมือนกับนกหวีดค่ะ แล้วก็ จะมี ID card อะห่อใส่เข้าให้อยู่ในนี้ด้วย ก็คือเราสามารถเอา ID เราเขียนนะคะ ชื่อที่อยู่ตัวเองอะไรบอกว่าเป็นใครค่ะ ใส่ไว้นี้แล้วก็เอาไว้แขวนคอเผื่อเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย เขาจะรู้ว่าเราเป็นใครที่ไหนมายังไงเนาะ อันนี้ก็เป็นชุดนะคะ มี cotton bud แล้วก็ พวก Band-Aid พลาสเตอร์อย่างเงี้ย ให้ด้วย อันนี้นะคะเป็น air mat ค่ะ ก็คือเอาเป่าลมเข้าไปอะแล้วมันก็จะกลายเป็นที่นอนให้เราเหมือนพวกแพลอยน้ำอย่างเงี้ย เอาไว้นอน อันนี้เป็นถุงกันลมนะคะ ก็คือเอาคลุมตัวเองไว้อย่างเงี้ย หรือว่าเวลาจะสมมติจะเปลี่ยนเสื้ออะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันอันเนี้ย มีทิชชู่นะคะ ที่สามารถเอาทิ้งลงในโถส้วมได้เลย เพราะว่าละลายโดยธรรมชาติ อันนี้เป็นห้องน้ำเคลื่อนที่นะคะ มันก็มีวิธีใช้อยู่ตรงนี้แหละ ก็คือเอาถุงอะใส่ควบลงไปที่โถ สุขภัณฑ์ แล้วจากนั้นอะก็ ทำธุระเสร็จก็มัด แล้วก็เอาไปทิ้งถังขยะได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นทิชชู่เปียกนะคะ มีระยะ อายุก็คือ5 ปีค่ะ แล้วก็ใส่พวกแอลกอฮอล์ให้ด้วย สุดท้ายนะคะเป็นอลูมิเนียมชีทนะคะ เอาไว้ให้ความอบอุ่นกับร่างกายเนาะอันนี้ ก็หมดแล้วโบเบ ถือว่าเยอะเหมือนกันนะเนี่ยของในเนี้ย มีหลายอย่างมากๆเลย ถ่ายรูปรวมสักหน่อยก็ประมาณนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับกระเป๋าฉุกเฉินของนิด ใส่ของหลายอย่างมาก และคิดว่าคงหนักมากเช่นกันนะคะ <laughs> สำหรับใครเนี่ยที่อยู่ญี่ปุ่นนะแล้วยังไม่มีกระเป๋าฉุกเฉินนะนิดว่าการเตรียมไว้อะมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่อะเนาะมีไว้มันก็ไม่เสียหาย แล้วก็ต้องหมั่นอัปเดตหมั่นดูวันหมดอายุด้วยเนาะ วันนี้นิดก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่มานะคะ แล้วก็มีคลิปของคนอื่นนะคะในทีมกันอีกมากมาย อย่าลืมไปติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน Sumi Japan ค่ะ วันนี้ก็ บ๊ายบาย